ความสำคัญของสัญลักษณ์บนผลิตภัณฑ์สุขภาพ ในหัวข้อที่ 1.1.1 ผลิตภัณฑ์สุขภาพคืออะไร ความหมายของผลิตภัณฑ์สุขภาพ ผลิตภัณฑ์สุขภาพ หมายถึง ผลิตภัณฑ์ที่ใช้เพื่อส่งเสริมป้องกันบำรุงรักษา หรือฟื้นฟูสุขภาพของมนุษย์ ซึ่งอาจเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับอาหาร ยาเครื่องมือแพทย์ และเครื่องสำอาง โดยผลิตภัณฑ์สุขภาพถูกควบคุมตามกฎหมาย เพื่อให้มั่นใจว่าปลอดภัยและมีคุณภาพ ประเภทของผลิตภัณฑ์สุขภาพ 1 ยา ใช้ในการรักษา บรรเทา หรือป้องกันโรค แบ่งเป็นยาแผนปัจจุบัน และยาแผนโบราณ ต้องได้รับการขึ้นทะเบียนจากสำนักงานคณะกรรมการอาหาร และยา อย. 2 อาหาร และอาหารเสริม อาหารทั่วไปที่ให้พลังงานและสารอาหาร อาหารเสริมให้สารอาหารเพิ่มเติมที่อาจขาดจากอาหารปกติ ต้องผ่านมาตรฐานความปลอดภัย และการรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 3 เครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์ที่ใช้ในการวินิจฉัยรักษา และดูแลสุขภาพ เช่น เครื่องวัดความดันโลหิต หน้ากากอนามัยอุปกรณ์ผ่าตัด ต้องมีมาตรฐานความปลอดภัย และได้รับการรับรองจากหน่วยงานที่กำกับดูแล4เครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ภายนอกร่างกาย เพื่อทำความสะอาดหรือเสริมความงาม เช่น ครีมบำรุงผิวลิปสติก แชมพู ต้องผ่านการตรวจสอบความปลอดภัย และการจดแจ้งผลิตภัณฑ์ 5 สมุนไพร และผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ใช้เพื่อดูแลสุขภาพ เช่น น้ำมันหอมระเหยยาสมุนไพร ต้องได้รับการขึ้นทะเบียนและตรวจสอบคุณภาพ ความสำคัญของผลิตภัณฑ์สุขภาพ ผลิตภัณฑ์สุขภาพ มีความสำคัญอย่างมากต่อชีวิตประจำวันของมนุษย์ เนื่องจากช่วยส่งเสริมสุขภาพ อาหารที่ดี อาหารเสริม และยาสามารถช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ช่วยป้องกันโรค ยาและวัคซีนมีบทบาทสำคัญในการป้องกันการเกิดโรค ช่วยรักษาโรค และฟื้นฟูสุขภาพ การใช้ยาและเครื่องมือแพทย์ช่วยให้หายจากอาการเจ็บป่วย เสริมสร้างคุณภาพชีวิต เครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารช่วยเพิ่มความมั่นใจและคุณภาพชีวิต วิธีเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพอย่างปลอดภัย การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพอย่างถูกต้อง สามารถช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพ โดยมีแนวทางดังนี้ 1. ตรวจสอบฉลากและข้อมูลผลิตภัณฑ์ ตรวจสอบเลขทะเบียนอย.
อ่านฉลากส่วนประกอบและวิธีใช้ให้ละเอียด หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีแหล่งที่มาชัดเจน 2. ซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ ควรซื้อจากร้านค้าที่ได้รับการรับรอง เช่น ร้านขายยาที่มีเภสัชกรประจำ หลีกเลี่ยงการซื้อสินค้าทางออนไลน์ที่ไม่มีหลักฐานรับรองคุณภาพ 3. ศึกษาข้อมูลผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ ค้นคว้าข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เช่นเว็บไซต์ของอย.หรือกระทรวงสาธารณสุข หลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์ตามคำโฆษณาเกินจริง 4. ใช้ผลิตภัณฑ์ตามคำแนะนำ ปฏิบัติตามวิธีใช้ที่ระบุบนฉลาก ไม่ใช้เกินปริมาณที่แนะนำ หรือใช้ผิดวัตถุประสงค์ 5 สังเกตผลข้างเคียง หากมีอาการแพ้หรือผลข้างเคียงให้หยุดใช้และปรึกษาแพทย์ อันตรายจากผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ได้มาตรฐาน ผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ไม่ได้มาตรฐาน อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพ เช่น 1. ยาปลอมและยาไม่ได้รับอนุญาต อาจมีสารอันตรายหรือปริมาณตัวยาไม่ถูกต้อง อาจทำให้เกิดอาการแพ้รุนแรง หรือเสียชีวิต 2. อาหารเสริมที่ไม่มีการรับรอง อาจมีสารปนเปื้อนเช่น สเตียรอยด์หรือสารโลหะหนัก อาจส่งผลเสียต่อร่างกายในระยะยาว 3. เครื่องสำอางที่ไม่ได้มาตรฐาน อาจมีสารต้องห้ามเช่น ปรอทไฮโดรควิโนน สเตียรอยด์ทำให้เกิดอาการแพ้ผิวอักเสบ หรือผลข้างเคียงรุนแรง 4. เครื่องมือแพทย์ปลอม อาจทำให้ผลการวินิจฉัยผิดพลาด ส่งผลกระทบต่อการรักษาโรค สรุปผลิตภัณฑ์สุขภาพเป็นส่วนสำคัญของชีวิตประจำวัน การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย และได้มาตรฐานช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดี หลีกเลี่ยงอันตรายจากสินค้าปลอม และเพิ่มคุณภาพชีวิต อย่างไรก็ตาม ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อน ตัดสินใจใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพใด ๆ เพื่อความปลอดภัยสูงสุด